ครับสวัสดีครับกลุ่มคนรักบอนไซมะพร้าวทุกท่านครับผม วันนี้เข้ามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหนึ่งคลิปนะครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปการตกแต่งนะครับการกรีดยอดนะครับ กรีดยอดเพื่อให้ต้นของเขาเตี้ยนะครับ วันนี้ก็มี3ต้นนะครับสำหรับที่จะมาทำการกรีดให้ดูกันวันนี้นะครับผม เป็นมะพร้าว สายส้มนะครับ3ต้นนี้เลยครับผม นี่ก็เพาะชำไว้ สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ต้นของเขาจะสูงนะครับ ความเป็นจริงแล้วเราจะไม่ให้สูงขนาดนี้นะครับปกติแล้วเราจะกรีดกันเรื่อยๆแต่ผมไม่มีเวลากรีดนะครับ ทำงานไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ก็เลย จะดูสูงไปหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการกรีด3ต้นนี้กันครับผม ดูสิครับ สูงเยอะแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับสำหรับการกรีด3ต้นนี้กันครับผม เอามาดูต้นแรกของเรานะครับ ไม่ได้มีเวลาไม่ได้ดูแลเลยครับต้นก็เลยสูง พอประมาณแล้วนะครับ วันนี้ว่างแล้วนะครับ หยุดอยู่กับบ้านนะครับช่วงนี้ ก็เลยมีเวลาว่างทำคลิปนะครับ นี่นะครับกรีดไปเรื่อยนะครับ กรีดออกนะครับกาบที่ไม่จำเป็นนะครับ อันนี้กาบใบเลี้ยงของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการกรีดออกนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะครับขั้นตอนนี้ครับผม กรีดออกทีละนิดทีละนิดนะครับไม่ต้อง เยอะๆนะครับ เราจะ ช่วยเซฟลำต้นด้วยนะครับ ดูนะครับ เราจะทำการกรีดด้านข้าง ใบของเขานะครับ กรีดไปทั้งสองข้างเลยนะครับ มีดของเรานี่ที่ใช้จะต้องคมระดับหนึ่งนะครับ ดูกาบของเขานะครับกาบเลี้ยงของเขานะครับ จะแห้งแล้วนะครับจะเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ ปกติแล้วเราจะกรีดกันตั้งแต่เขียวๆนะครับตั้งแต่ยัง สดอยู่นะครับ อันนี้ทิ้งช่วงไปนานนะครับไม่ได้กรีด มันก็เลยสูงนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องเบามือหน่อยนะครับ ซอยนะครับซอย เล็กๆเล็กๆทีละนิดนะครับ การกรีดมันไม่มีอะไรที่ ตายตัวนะครับจะกรีดแบบไหนก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความถนัดของเราเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ กรีดไล่ลงมานะครับ ประคองไปเรื่อยนะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะครับสำหรับการกรีด จุดประสงค์ด่างเดียวคือการกรีดก็คือทำให้ ต้นของเขาเตี้ยลงนะครับ ใบเตี้ยแคละจะไม่สูงนะครับ ดูกาบของเขาที่กรีดออกมานะครับ กาบเลี้ยงนะครับกาบเลี้ยง กาบเลี้ยงตัวนี้เราจะไม่ ตัดให้หมดนะครับเหลือไว้สักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ใบเลี้ยงใบนี้ด้วยนะฮะ เว้นไว้นะครับสำหรับไว้ประคองลำต้นนะครับ ยอดด้านในครับ กรีดด้านข้าง ด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ ยอดด้านในลำต้นด้านในของเขาจะอ่อนมากนะครับ จะหักง่ายนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องเว้น กาบเลี้ยงไว้สักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับค่อยเอาออกนะครับ ส่วนกาบใบตรงนี้ก็ กรีด เล็กๆนะครับกรีดซอยเล็กๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่เอาออกทั้งหมดนะครับ ให้เขาได้ประคองลำต้นของเขาไว้นะครับ ประคองลำต้นนะครับ ลำต้นอ่อนจะได้ไม่หักง่ายนะครับ กันมดกันแมลงด้วยนะครับที่จะเข้ามา กินหน่อของเขานะครับ หน่ออ่อนของเขาจะมีรสชาติหวานนะครับ มดจะชอบนะครับถ้าเราออกหมดเนี่ยมดจะ เข้ามาง่ายเลยครับผม มาดูต้นที่2กันครับ ต้นนี้จะสูงหน่อยนะครับ ดูครับ ดูครับ กาบเลี้ยงของเขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เขาแก่มากแล้วครับกาบเลี้ยง ปกติเราจะไม่แก่ขนาดนี้นะครับเราจะกรีดกันเรื่อยๆ ไม่ค่อยมีเวลาครับก็เลยเพิ่งได้มากรีด ให้ดูกันวันนี้นะครับ ตัดออกนะครับ กาบ ใบเลี้ยง ตัดออกไป นี่กาบเลี้ยงของเขานะครับ กรีดออกไป ทีละนิดทีละนิดนะครับไม่ต้องรีบ คลิปนี้ก็ถือเป็นว่าถือซะว่าเป็นการ พูดคุยละกันนะครับคลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าทีเดียว3ต้นนะครับ ช่วงหยุดอยู่กับบ้าน ตัดออกแล้วนะครับ ใบเลี้ยงอีกใบนะครับ ตัดออกเลยครับ เหลือ ไว้นิดนึงนะครับ ประคองลำต้นไปก่อนนะครับ รอลำต้นเขาแข็งแรงแล้วค่อยมากรีดออกอีกที กรีดด้านข้างครับ กรีดลงมาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ การกรีดเราต้องกรีดบ่อยๆนะครับขยันกรีดนะครับ ต้นของเขาจะได้ไม่สูงนะครับใบของเขาจะได้ไม่สูงเกินไปนะครับ เราจะได้ บอนไซมะพร้าวที่ ใบ ของเขาสั้นเตี้ยนะครับถ้าเรากรีดเรื่อยๆนะครับ กาบเลี้ยงเราตัดออกครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ใบของเขาก็สามารถดัดได้นะครับ ยอดอ่อนด้านในนะครับต้องประคองหน่อยนะครับ ตรงนี้ต้องเบามือที่สุดนะครับเพราะยอดอ่อนด้านในเนี่ย ผิวของเขายังนิ่มอยู่นะครับอาจจะโดนใบมีดอาจจะโดนอะไรไปบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นต้องประคองนิดหน่อย เดี๋ยวพอลำต้น ของเขาแข็งแรงนะครับ เราค่อยมากรีดกันอีกทีนะครับกรีดออกเรื่อยๆจนกว่า ใบของเขาจะเตี้ยนะครับใบของเขาจะแคระตามความต้องการของเรานะครับ กรีดออกพอประมาณนะครับ กาบเลี้ยงเว้นไว้ก่อนนะครับประคองยอดด้านในนะครับประคองลำต้นนะครับ อันนี้เว้นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอต้นเขาแข็งแรงค่อยมากรีดออกทีหลังนะครับ ให้ใบ ถัดไปของเขาก้านแข็งแรงแล้วค่อยมากรีดออกนะครับ เว้นไว้นะครับ ประคองลำต้นของเขาก่อน เอามาดูต้นสุดท้ายกันนะครับ ต้นนี้เตี้ยที่สุดนะครับ โตช้าครับต้นนี้ ดูครับ กาบเลี้ยงอะไรก็แก่หมดแล้วนะครับ ต้องทำการเอาออกแล้วนะครับ ดูครับรอบๆขนาด ใบ เลี้ยงของเขา ก็จะผลัดใบเลยครับเริ่มเหี่ยวนะครับ ดูครับ ดูครับปลายใบนะครับ เริ่มเหี่ยวเริ่ม แห้งแล้วนะครับ เขาแก่แล้วครับใบเลี้ยงของเขาแก่แล้วเขาจะผลัดใบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาออกแล้วครับ น่าจะออกตั้งนานแล้วนะ <laughs> เพิ่งจะมีเวลา ไปออกกันเลย ออกไปหนึ่งใบนะครับ ดูนะครับ เราจะได้อีกหนึ่งชั้นนะครับของลำต้นนะครับผม กับ ใบเลี้ยงหนึ่งกาบนะครับหนึ่งใบนะครับ พอกรีดออกหมดเราก็จะได้ลำต้น เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นนะครับ กรีดเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยเจ้าไฮยีน่า ให้ตายสินายจะมากัดมะพร้าวฉันเลยออกไป บ้าจริง ใบนี้ไว้ที่สองนะครับ กรีดออกให้หมดเลยนะครับกาบเลี้ยงที่ไม่จำเป็นนะครับ กาบเลี้ยงที่ แก่แล้วนะครับ ดูสิครับ เราจะได้ชั้นของลำต้นเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะครับ เราจะได้มีลำต้นขึ้นมานะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบนะครับ ดูนะครับ กาบเลี้ยง อีกข้างหนึ่งครับ ตัดออกเลยครับ ยอดในสุดนะครับ 3ต้นนี้เรา เลี้ยงหน่อมาทั้งนั้นนะครับทั้ง3ต้นนะครับ ปอกมาตั้งแต่ หน่อเพิ่ง ออกมานะครับ ก็เลี้ยงหน่อไว้นะครับ พร้อมกันนะครับ3ต้น ประมาณ2เดือนกว่าๆรู้สึกว่านะครับ3ต้นนี้ เกือบ3เดือนนะครับ ผมทำงานด้วย เล่นดนตรีไปด้วยนะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่าง ดูแลสักเท่าไหร่นะครับ เสียดายมากเลยครับสูง หมดทั้ง3ต้นเลย แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรากรีดไปแบบนี้ ต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยว เราจะได้ ใบที่เตี้ย ใบที่แคระของเองนะครับกรีดไปเรื่อยจนกว่าเราจะ นี่ก็ กรีดตั้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเอาออกอีกที ให้ กาบใบ ด้านในแข็งแรงก่อนนะครับ เสร็จกันไปสำหรับ3ต้นนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ3ต้นนี้ครับผม เฮ้ยเจ้าไฮยีน่านายมาอีกแล้วตายสิโอ้มะพร้าวฉันโอ้ยไปไปไป บ้าจริงให้ตายสิพระเจ้า ดูครับ ทั้ง3ต้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ เลี้ยงไว้ตามปกตินะครับ เอาผ้ามาคลุมไว้เหมือนเดิมตามปกติเลยครับแล้วก็ มีเวลาข้อกรีดกันเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเรากรีดมีเวลากรีดบ่อยเราจะได้ใบที่สั้นเตี้ย เราจะได้ มะพร้าว แคระเหมือนที่เราต้องการนะครับแต่ต้องมีเวลากรีดบ่อยๆนะครับ สำหรับ3ต้นนี้ก็คลุมผ้าเก็บเข้าที่เรียบร้อยครับ ดูแลกันต่อไปครับผม ช่วงนี้ก็ หลายๆคนก็อยู่กับบ้านนะครับ หลายๆคนก็ยังต้องทำงานนะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ ไวรัสโควิดก็ระบาดอยู่ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลคนข้างๆรอบข้าง อยู่กับบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ต้นนี้เพิ่ง ลงกระถางไปนะครับ1 อาทิตย์นะครับเพิ่งลงกระถางโชว์นะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้ติดตามดูคลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยครับผมสวัสดีครับ